ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่าอย่างที่เราบอกไปว่าเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเหล่าคนบันเทิงนะฮะที่
ค่ะ
ได้รับผลกระทบและก็ติดโควิด -19 นะครับอย่างท่านแรกเมื่อวานนี้นะฮะพี่ปูนอาต้อยเศรษฐาอย่างที่เราได้บอกไปใช่ไหมครับว่าท่านนี้ได้ติดโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็ได้เข้าพักรักษาตัวอยู่ แล้วก็คุณแม่ อรัญญาเนี่ยก็ได้ไปตรวจแล้วว่าคุณแม่ผลเป็นลบ แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ฮะคุณปูนคุณผู้ชมครับลูกสาวนะฮะอาต้อยเนี่ยก็คือคุณอีฟพุทธิดาเนี่ยก็ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมของตัวเองฮะออกมาอัดคลิปอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยติดโควิด
อืม ค่ะ
-19 ตอนนี้คุณพ่อมีเชื้อลงไปอยู่ที่ปอด ซึ่งทางคุณหมอก็พยายามดูแลอย่างเต็มที่ ซึ่ง คุณอีฟพูดรายละเอียดต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวเรามีคลิปให้ฟังกันด้วยนะฮะพร้อมคลิปของเราน่าจะพร้อมกันแล้วไปฟังกันสักหน่อยฮะ
ค่ะ
คุณพ่อนะคะคุณพ่อติดเชื้อโควิดนะคะคุณพ่อต้อยเศรษฐานะคะก็คุณหมอแจ้งมาล่าสุดว่าตอนนี้เชื้อลงไปที่ปอดนะคะแต่คุณหมอก็ให้ยาต้านแล้วนะคะแล้วก็พยายาม เร่งนะคะดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่า คุณพ่อมีเพิ่งไปให้คีโมมาเมื่อต้นเดือนด้วยนะคะก็เลยอาจจะทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนด้วยนะคะก็ตอนนี้คุณหมอก็พยายาม ดูแลคุณพ่อเต็มที่นะคะส่วนอาการนะคะคุณพ่อไม่มีอาการอื่นนะคะนอกจากมีไข้นอกจากมีไข้แล้วนะคะมีถ่ายนะคะถ่าย วันก่อนถ่าย3ครั้งวันนี้ถ่ายครั้งเดียวนะคะก็ ถ่ายเหมือนท้องเสียนะคะ ก็มีประมาณนี้แล้วก็มีไอนิดหน่อยนะคะคุณพ่อก็ ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่รุนแรง
นะฮะก็สำหรับแฟนๆของอาต้อยนะครับถือว่าพี่อีฟออกมาพูดอัปเดตให้ฟังแล้วก็เป็นข่าวดีนะเพราะว่ายังไม่มีอาการอะไรรุนแรงนะครับจริงๆแล้วคือเราเป็นลูกเองเนาะคนในครอบครัวนะฮะเขาเรียกว่าไม่สบายนะฮะก็เป็นกังวลเป็นธรรมดาดูจากสีหน้าแววตาพี่อีฟก็รู้สึกเป็นกังวลนะแต่ดีนะครับที่อยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปว่าส่วนอาเปียกนะฮะหรือคุณแม่นะครับอารัญญาเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือผลตรวจเป็นลบแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการกักตัวก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอาต้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาต้อยด้วยนะครับผม
อืม เป็น ค่ะ ค่ะ เอามาต่อกับอีก2ท่านนะคะที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะสำหรับคุณแซมแล้วก็คุณเพชรจ้าค่ะก็คือเขาได้ออกจากโรงพยาบาลนะคะเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ เริ่มจากที่หนุ่มแซมอภิวัฒน์เลยนะคะที่ได้รับเข้ารักษาตัวเนี่ยตั้งแต่วันที่6เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ใช่
ล่าสุด ทางเพจโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิก็ได้เผยภาพของหนุ่มแซมนะคะกับบุคลากรทางการแพทย์พร้อมบอกว่าตอนนี้อาการของหนุ่มแซมเนี่ยหายดีแล้ว
อืม ครับ
สามารถกลับบ้านได้แต่ตามข้อมูลของแพทย์ที่รักษาก็แจ้งว่าคุณแซมเนี่ยเมื่อหายดีแล้วก็ต้องมันทำให้สุขภาพแข็งแรงรักษาระยะห่างแล้วก็
อืม อืม
เขาจะ follow อาการตลอดนะคะก็ขอให้คุณแซมเนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านอีก14วันเพื่อความปลอดภัยนะคะส่วนอาการที่ได้นำเสนอข่าวกันไปนะคะก็เป็นอาการที่ก่อนหน้านี้ที่คุณแซมได้รักษาตัวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาตามมาด้วยดีเจเพชรจ้าค่ะที่เมื่อวาน
อืม อืม เออ อืม อ่ะ ใช่
IG ส่วนตัวแจ้งว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วรวมถึงโพสต์รูปตัวเองพร้อมระบุข้อความว่าพ่อออกมาแล้วลูกอะไรเงี้ยน้องไทก้าคิดถึง
อืม ครับ ครับ อืมใช
อ้อแม่
่
นะคะก็โพสต์ภาพรูปกอดกับลูกชายน้องไทก้าใน IG ตัวเหมือนกันพร้อมเขียนว่าแบบหายจริงๆวันนี้แม่ได้กลับบ้านแล้วหายแล้วค่ะแต่ว่าไทก้ายังไม่ครบวันก็ต้องอยู่ต่อ
อา อืม อืม อา
แม่ก็เลยต้องอยู่กับไทก้าต่อแต่ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
อืม อืมใช่ก็สำหรับคนในโลกออนไลน์นะฮะที่เห็น Instagram ของทั้งคู่นะครับครอบครัวคุณเพชรจ้าก็ได้เข้าไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่าคุณพ่อสู้ๆนะอาการแล้วอะไรอาการหายดีแล้วก็คือคุณพ่อก็โพสต์คิดถึงลูกอะเนาะไม่ได้เจอลูกไม่ได้เจอหน้าภรรยานานก็พออยู่ห่างๆกันปุ๊บแถมยังไม่สบายอีกก็ทำให้เป็นกังวลนิดนึงซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคนก็เข้าไปให้กำลังใจและก็ส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวของคุณเพชรจ้านะฮะทั้งคู่ด้วยอีกหนึ่งคนครับคุณปูนที่ได้รับเชื้อโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 เหมือนก็คือคุณจิ๊บนะฮะเฉลิมพรนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ครับที่ตรวจพบว่าตัวเองนั้นได้พบเชื้อโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยคุณจิ๊บเนี่ยอยู่ที่บริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ได้แจ้งสื่อมวลชนออกมาบอกว่าจากกรณีที่มีผู้ผลิตละครเรื่องปางเสน่หานะฮะได้ประสานงานกับทางโรงพยาบาลเพื่อส่งตัวผู้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 เข้ารับตรวจเชื้อผู้ที่มีความเสี่ยงสูงรอบ 2 เมื่อวันเสาร์ที่ 17 ที่ผ่านมาจึงขอชี้แจงการตรวจผลโควิด -19 โดยพี่จิ๊บเฉลิมพรนะครับ ได้ตรวจพบเชื้อโควิด -19 แล้วก็อยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อนำตัวเข้ารับการรักษาด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับ
ค่ะ
ครอบครัวและก็ทีมงานที่ใกล้ชิดด้วยอย่างที่ ได้หลายๆท่านได้บอกไปครับจริงๆเรื่องของโควิด -19 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตรวจเจอแล้วนะครับแล้วก็เรา
ค่ะ
ได้เข้ารับการรักษาก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรเป็นเรียกว่าเราเป็นแค่ผู้ป่วยนะฮะไม่ได้ไปฆ่าใครรักษาโรงพยาบาลหายปุ๊บก็หายถือว่ามีภูมิคุ้มกันนะฮะ